ครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่วัด เขาขุนพนมแล้วนะครับ ตอนนี้ไหว้ สมเด็จพระเจ้าตากเรียบร้อย แล้วก็ กำลังจะเดินขึ้นไปบนเขาชมวิวครับ นี่ก็คือทางขึ้น วัดเงียบสงบดีครับ นี่คือ รูปหล่อขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ อยู่ตรงทางขึ้นไปบนเขา โอเคครับ ชาวบ้านเขามาเก็บกวาด สถานที่ เดี๋ยว ช่องส่องผีคุณบ๊วยเขาจะมา ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ สถูป สมเด็จพระเจ้าตากสิน ครับ นี่เข้ามา ตรง พระตำหนัก ของ ท่านนะฮะ